นอนตื่นวัง3 ทุ่มมีเบิ่งนาฬิกา
ตั้งหน้ากระจกก็ได้
เออเบิ่งนาฬิกาล่ะแม่มันบ่สิตั้งเทิง
บอลเขาก็เปิดอันนี้ออก ตั้งหน้ากระจก
อิว คือว่าใส่ dolly eye หน่อยเนี่ยมันจะเปิดตามันยังไงเนี่ยตาไง นี่เบิ่งเสียให้
เฮ็ดได้เนี่ย
โอ้ยมันมีอันอื่นบ่
นี่ไอ้มีอยู่นี่
เออ แม่เฮ็ด dolly eye มันจังระเบิดตาจักหน่อย นี่มันระเบิดตาหน่อยโพด
เบิ่งคิวเลย เดี๋ยวคิวบ่เป็นเนาะ
บ่มีแบบว่าเป็น glitter บ่
กินเตอร์
เออนั่นน่ะ ตอนนี้เริ่มมีแฮงดอก เออจริงไหมแม่ ไปทำนี่พ่อ
เห็นตารางบ่
แล้วก็ <laughs> ไม่มีแบบแปรงหน่อยบ่
นะ
นี่แปรงหัวตัดมาเล็กๆ ใส่เป็นประโยชน์นะแม่มีแปรงบักลายหนึ่ง แน็กเล็ดแน็กเล็ด พี่น้องนำมาแต่งหน้าให้ครับ
เขาก็แต่งหน้าให้ฮอดพี่เอา เป็นไร
สิขึ้นตอนไหน
กะ
สิจ้าคนสวย ว่าได้ซื้อแนวมาดริงอยู่แต่ว่าอัน ย่านเวลาขับรถกลับแต่ว่ามันก็บ่มีหยังหรอกวะ กดไปหาซื้อแนวมาดริงไหมกด แต่ว่าซื้อบอกซื้ออยู่ปั๊มบ่ซื้อเนาะเข้ามาในงานก็จะแรงพุงจักหน่อย
ปั๊มบ่มีขาย
บ่แม่นหมายถึงว่าเซเว่นนะ
นั่นล่ะ มันบ่ขายเหล้าเด้
นี่เห็นไหมตามันก็จะดูโตขึ้นเห็นไหมล่ะอู้
เอา
เลิศ ใส่เบิ้งบอกตาดูคือว่าตีกาวสองสั้น มีเครื่องสำอางแต่ใช้ไม่เป็นประโยชน์เลยนะเธอ เบิ้งศิลปายตาให้ไหม
นี่เนาะ
รับ โอ้มีหน่อยๆคุณแล้วตอนนี้ กูว่าไปหานกดอกกูอยากกูกินเหล้า
กินเหล้าเท่แหละ
ตอนนั้นกูก็เมาย้อน
เอาฝนตกดิ
บ่ แต่ว่าก็ลิ้นอยู่เด้ว่างั้นตอนมาแต่ตอนเดี๋ยวบ่ลงปวดท้องไหลไปเข้าห้องน้ำอยู่อันสถานีตำรวจถูกไหมครับจอดรถไว้แถวนั้นก็ย่างเข้ามา ก็ตีคนตาคนแตกเลยอะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวจริงๆในแปรงสีดำอยู่ไหน สองมือกราบกรานบอก
กราบลง
เอากะ ใส่แปรงหน่อยอยู่ใส่ว่าขัดเบ้าตา มีได้บ่
ได้
เห็นบ่สองมือกราบกรานเห็นบ่ สักนาทอง
เอา
ว่าตีคนตาบ่ เรื่องนี้สิเดินทาง เด็กๆอยู่เพราะมันไกลนครสวรรค์ ไปไกลครับ คุ้มค่าน้ำมันกูบ่บุ500โลอะ ว่าสิไปหาชมวิวแถวเขาค้อเขาเอย ครับ อีกจักโมงนี่ขึ้นน่ะ โดนบ่
รถแล้วว่าอายแล้วก็
บ่
คือหนาว
เอาดิ
กินปะ กินอะไร
ซื้อแม่
จะกินอะไร
เลียเบเลียเบ
อะไรกินบ้างล่ะ โอ้
นี่นี่บ่
แต่งให้น้ำแน่เธออยู่สวัสดีพี่ลินครับพี่ลินโอนมาเลย นานมากแล้วเราไม่เจอกันเนี่ยมันประเดิมลูกชายเร็วๆ เม็ดลาย
เอาอย่าง
อะไรก็ได้รูปเป็นเบียร์ ขออนุญาตนะพี่น้องขออนุญาตดริงจักหน่อยมื้อนี้วันหยุด
เอาเงิน เอาเงินมา ธนาคารไป6 โมงเช้าใช้ได้
เอาเท่าไหร่คะ
เอามา500
พี่ลินโอนมา500จบ
ขอบคุณพี่เรียนนะครับ
ผู้ใดบอกเจ้าเขามาเบิง เดี๋ยวเราสอบเลียตัว เครื่องสำอางมิแต่ดีๆแต่งบ่เป็น <laughs> ปากกระแดงแล้วแต่ว่าบ่ฉ่ำ มันต้องแบบ ฉ่ำๆกว่านี้
ซ้ำไรบ่ได้ตัวมันสิเกินตัวโกง
มันบ่ได้เกินมันแต่งหวานแหมแบบฟิวหวานหวานหวานเล็กๆ
เอาตัวนี้ก็ใส่ได้กัน
ใส่ได้จ้า เอาสีอ่อนๆตัว นั่นแหละ เนี่ยเขาเรียกว่าใส่มีเครื่องสำอางดีแต่ว่าใส่บ่เป็น
เป็นนี่ดี แต่ตั้งแต่มีเป้าบอกกันตั้งแต่พูดอ่ะ
คนตามันก็บ่ติด
แม่คนตากับบ่ติดคนแตดกับบ่ติด ผู้บอกดีหนึ่งแต่งหน้าบ่เป็น มันก็ตายสิจ้ามันตายไฟนะลูก มื้อนี้เสียดายของพี่น้องเบิ่ง
ไม่ได้ใส่มือถือ
250โปรคนละโนจ้าหนูไม่มีคนละครึ่งจ้าโอนเต็มเลยจ้า โอ้ my god คุณสอบไปแววอุ้งอิงมาเข้าหนึ่งแล้วก็ออกมา ไปกินข้าวบ้านน้ำแล้วก็ออกมา
เห็นถ่ายคลิปอยู่
อีกคนหัวก็มาจากบ้าน น้องอะล่ะ หัวก็มาบ้านแล้วก็มาเลย
นี่ไม่ได้ไปซีเกตอยู่ป่ะเนี่ย
บ่ทันรู้เลยบ่ทันได้เบิ่งคิว ศรีวรรณาเหรอ ถ้าหลายก็สิคือลิง
อืม
แต่ว่าแต่แล้วสิดอกเบิ่งเห็นบ่มันพองขึ้นกว่าเก่า เออ แต่งหล่อๆห้ามเสียงไหลเลยล่ะเพิ่นว่าไหลมันโลดล่ะมันอยู่ใกล้แม่น้ำ
ไหลแล้วมือ นี้ไหล
อยู่ใกล้น้ำซี
มือนี้เขาอยากไหลนะครับ วันนี้มอนิเตอร์ มอนิเตอร์นี่น้อย
ใช่ เพราะอะไรล่ะ แต่งหลายๆ อะไร
มีไลฟ์สดก่อน
โอ้ย เกาก่อน
มาครับเข้า
โคตรดี
แป๊บเดียวพี่น้องเด้อ
โอเค